ยี่สิบเจ็ดสิงหาครับผม ปิดเต็มคันรถนะครับผม L สองสี่ศูนย์สอง D เอ่อ L สองสี่ L สองสี่ศูนย์นะครับ รถเก่าญี่ปุ่นครับ แพ็คคู่นะครับ เอ่อปิดการขายแพ็คคู่ครับ เอ่อ ไป ปะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะแล้วก็ไปบ้านหมี่ครับลพบุรีครับ ขอบพระคุณลูกค้า ออนไลน์นะครับผมที่สั่งจองทั้งสองคันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจฮะแล้วก็ติดตามช่องของทางร้านอยู่นะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าราคารถเท่านี้ครับ ราคาหลักไม่กี่บาทนะครับ หลักหมื่น เอามาส่งเก็บปลายทางได้เลย ก็ขอบคุณที่ไว้ใจครับ ให้ร้านเราดูแลนะครับผม ใครที่สนใจสั่งจองได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม แพ็คคู่เลยวันนี้ครับ จัดส่งทั้งคู่เลยครับผม ครับ ใครสนใจสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ครับ ทางแอดก็ยินดีรีวิวให้ครับ อยากจะดูตรงไหน เอ่อแอดรีวิวให้ครับ อืมไม่ไม่ต้องกลัวนะครับผมเอ่อถ้าเกิดลูกค้ามือใหม่แอดจะไปส่งรถด้วยตัวเองนะครับ เอ่อ ฮีโน่ เอฟ ซี คันนี้ อุปกรณ์แล้วก็หางนะครับ รวมราคาเกือบเกือบก็ประมาณสองล้านนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> แอดขายรถราคาหลักหมื่นครับ อย่าอย่าซีเรียสเลยครับผม อย่ากลัวเลยครับ บางคนก็ สนใจครับ แต่ไม่มีเวลามาดูครับ ยังก็สั่งเก็บปลายทางได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ